คุณจอมสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณรวิวรรณสวัสดีคุณผู้ฟังด้วยนะครับ วันนี้การประชุมครม.ก็ยังเป็นนัดที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รักษาการแทนนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นประธานนะครับทีนี้พลเอกประวิตรก็มาในชุด
ค่ะ ค่ะ
ผ้าไหมสีฟ้าเลยหลายคนหลายคนก็ขออภัยสีเขียวสีเขียวหลายคนก็ใส่ใส่สีเขียวสีฟ้ามานะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่ง วันนี้มีพิเศษอีกหนึ่งวันรัฐมนตรีเนี่ยค่อนข้างคึกคักมาเกือบจะน่าจะเป็นคณะนะครับแต่ว่าพอดีวันนี้วันที่สิบสามกันยายนเป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านรองนายกอนุทินชาญวีรกูลด้วยนะครับ
ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ อืม
ผมก็ไปเช็คมาปีนี้น่าจะอายุห้าสิบ ห้าสิบหกถ้าเกิดถ้าเกิดศูนย์เก้านะครับ
ค่ะ
สองห้าศูนย์เก้าห้าสิบหกปี
อืมอืม อืม
ซึ่ง ช่วงเช้าคือ ถ้าข่าวนี้จะจะแบ่งเป็นสองสองสองสายสายแรกก็จะไปเฝ้าที่หน้าตึกกระทรวงมหาดไทยที่เป็นที่ประชุมนะครับก็จะมีรัฐมนตรีที่มาจากกระทรวงเข้ามา
ค่ะ ค่ะ อืม
ส่วนรัฐมนตรีบางท่านที่เป็นรองนายกที่แล้วก็ที่ทำงานทำเนียบก็จะมาเอ่อร่วมกันที่ตึกตึกบัญชาการหนึ่งก่อนสายหนึ่งนะครับตอนนี้ก็จะมารอท่านที่ตึกบัญชาการหนึ่งก็รอท่านอนุทินก็มา
ค่ะ ค่ะ อืมอืม อืม
พูดคุย ก็วันนี้น่าจะไม่มีประเด็นอะไรที่การเมืองจะถามก็เลยมีการเอ่อ Happy Birthday
อื
Happy Birthday แล้วก็ถามทางท่านรองอนุทินเนี่ยวันเกิดปีนี้เนี่ยอยากได้อะไรยังไงก็พูดตามแบบภาษานักการเมืองนะครับก็อยากให้บ้านเมืองมีความเจริญรุ่งเรืองมีความ
มค่ะ อา อา ค่ะ อืม
สงบสุขนะปราศจากความขัดแย้งอันนี้ก็หลักๆแล้วเดี๋ยวก็
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวมาถามแล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ย รัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยอวยพรอะไรมาหรือยัง
อืม
ในฐานะผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ
ค่ะ
คุณอนุทินก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปขอพรท่านเดี๋ยวจะเขียนไลน์ไปขอพรยุคนี้ต้องไลน์ไลน์ไปขอพร
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นทางการดอกไม้อะไรเดี๋ยวก็อาจจะมีมีครับซึ่ง ก็คุยในเรื่องนี้เรื่องเรื่องการเมืองการเมืองไปนิดหน่อยก็บอกพรรคก็ทำงานเรื่องของพื้นที่ให้มีการทิ้งนะครับ
อา
แล้วก็อย่างที่ผมเคยพูดไปหลายครั้งว่าตอนนี้พรรคภูมิใจไทยก็เนื้อหอมเนื้อหอม
อืมอืม
ก็เลยถามไปอีกทีในวันเกิดปีนี้ได้ขอพรให้ตัวเอง เป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่าเพราะว่ารอบหน้าก็เป็นหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่น่าจับตาซึ่ง
อา ค่ะ
ซึ่งพรรคภูมิใจไทยเวลาเขาจะเดินไปประชุมเนี่ยเขาก็จะมาเป็นแผง
อ
รัฐมนตรีของเขาเนี่ยื
ม
จะมีท่านนี้ก็คือคุณมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยเกษตรก็ยืนอยู่หลังก็แทะแทะหน่อยเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคก็ต้องเป็นนายกสิคะอ่า
ค่ะ ค่ะ อืม นี
มี่การยุกันด้วยเออหนุนจะเต็มที่เลย ตรงนี้คุณอนุทินก็เลยหัวออกมาก็
ค่ะ
อวยพรให้ตัวเองมั้ง เออใจเย็นๆใจเย็น
<laughs> อื
ทำภารกิจหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก่อนเวลาทำอะไรดีเราทำอะไรหนักๆก็ตั้งใจทำอะไรผลลัพธ์ย่อมดีเสมอ
ม ค่ะ
แล้วก็ทิ้งท้ายทำเพลงที่มา
อืม
Happy Birthday to me
ค่ะ
สำหรับอายุห้าสิบหกปีวันนี้นะครับ
ค่ะ
ส่วนประเด็นประเด็นการเมืองอื่นๆเนี่ยหลักๆเนี่ยวันนี้น่าจะจับตาต่อเนื่องไปจากเมื่อวานนี้ที่ทางบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรลงพื้นที่ที่แม่สอดจังหวัดตากใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็มีสสของพรรคเศรษฐกิจไทยกลุ่มที่ออกจาก
อา
พลังประชารัฐไปเนี่ยไปพร้อมร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยมาต้อนรับเลย แล้วเหมือนท่านท่านพลเอกประวิตรก็บอกประมาณว่าเดี๋ยวถ้าสส
ค่ะ
พรรคเศรษฐกิจไทยส่งลงพื้นที่ไหนพลังประชารัฐก็จะไม่ส่งทับการเปิดทางให้
อืมอืม
ก็เป็นประเด็นนะครับท่ามกลางกระแสว่าร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยจะหอบกลุ่มสสกลับมา
ค่ะ
ซบรังเก่าที่พลังประชารัฐหรือเปล่านะครับ
พปชร. เหรอ <chuckles> อืม
ซึ่งเมื่อช่วงเช้าก็มีพยายามไปสัมภาษณ์รัฐมนตรีในส่วนของพลังประชารัฐไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
คุณสมศักดิ์เทพสุทินนะครับคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์อดีตรองหัวหน้านะครับแล้วก็เลขาธิการพรรคคุณสันติพร้อมพัฒน์นะครับ
ค่ะ อา ค่ะ อืมอืม
คุณสันติเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนกับประมาณว่า ไม่ไม่ไม่มีปัญหานะ อาจจะพร้อมพร้อม ไม่เหมือนเขาเขาไม่ขัดตรงเรื่องนี้ครับ
อา
ก็พอถามแล้วเนี่ยถ้าเกิดเศรษฐกิจไทยจะกลับเข้ามาครับพลังประชารัฐเนี่ยจะไม่มีปัญหาอะไรหรือไม่ ซึ่งคุณสันติเขาก็บอกว่าความจริงแล้วสสพรรคเศรษฐกิจไทยเนี่ยปัจจุบันก็เป็นสสของพรรคเรา มีการออกไปขนาดนั้น วันนี้ถ้าถ้าถ้าเห็นว่าพรรคเราดีมีพลังในการช่วยประชาชนเนี่ยกลับมาก็ไม่มีปัญหาอะไร
อืม
อันนี้ในส่วนของเลขาธิการพรรคนะครับค่อนข้างที่จะเหมือนกับอ้าแขนรับ
อืม ค่ะ
แต่ขณะที่ทาง ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคก็คือคุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ย
ค่ะ
ก็เหมือนกับว่าเดี๋ยวผมผมก็เพิ่งทราบข่าวกับ เหมือนกับสื่อมวลชนเนี่ยแหละตอนนี้ยังไม่มีการพูดคุยอะไรนะครับ
อืม อืม
ผู้สื่อข่าวก็พยายามจะถามที่ไปเนี่ยแล้วถ้าเกิดเขากลับมานะครับท่าน พลังประชารัฐจะเข้มแข็งหรือเปล่าเออคุณสมศักดิ์ก็ต้องสงวนท่าทีหน่อยก็ยังไม่ควรจะตอบอะไรในเรื่องนี้นะไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงเพราะมันมันจะกระทบกับภาพลักษณ์ของพรรค
<chuckles> อา ค่ะ เออ
อืม ส่วนใหญ่ก็จะออกไปในไปในทิศทางนี้นะครับ
อื ม ๆ ค่ะ
ส่วนคุณชัยวุฒิคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
ค่ะ
ก็อันนี้โบ้ยไปเลยแล้วสื่อฟังมาจากไหนผมยังไม่ทราบเลย
อืม เออ <chuckles>
ใครก็จะยุบพรรคมารวมเออ
เออ อืม ๆ
เขาทำพรรคกันมาขนาดนี้เป็นหัวหน้าพรรคเขาก็มีบทบาทการเมืองของเขา
ค่ะ
แต่มันมีประเด็นหนึ่งประเด็นหนึ่งที่ว่าถ้าเกิดหากว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่รอดไม่รอดในเรื่องของของวาระดำรงตำแหน่งแปดปีเนี่ยแล้วทำให้ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยอาจจะกลับมาพลังประชารัฐหรือเปล่าตรงนี้ก็เอาคำถามนี้ไปถามคุณชัยวุฒิคุณชัยวุฒิก็ตอบว่ามันไม่เกี่ยวกัน
อืม แปดปีอืม อื ม
พรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็ต้องต้องต้องดูความเหมาะสมในการพิจารณาว่าใครจะอยู่ในพรรคแต่ตัวสสมันย้ายพรรคอะไรแล้วเป็นเรื่องปกติเออ
อ๋อ อืมอืม
อันนี้ก็ก็ค่อนข้างที่จะ ถือว่าความเห็นเนี่ย อืมไม่ตรงกันละในในในส่วนในส่วนของของของตัวพรรคอะ
ค่ะ
แต่เป็นเป็นเป็นสามกลุ่มแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็ มีอีกมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับในเรื่องในเรื่องของเอ่อน้ำท่วมกทมหน่อยละกันคุณชัชชาติไม่มาแต่วันนี้มีโอกาสถามทางคุณวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมก็คือเมื่อวานเนี้ยวันที่สิบสองกันยายนเนี่ยคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมเขามีการประสานไปยังกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเพื่อขอเครื่องสูบน้ำหน่อย
ค่ะ เออๆ ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
แต่ช่วยไปสูบน้ำถังน้ำหน่อย
อืม
ก็โทรอันนี้คือโทรสายตรงมาทางคุณวราวุฒิเลยนะคุณวราวุฒิก็เลยโอเคเดี๋ยวสั่งการให้ทางกรมทรัพยากรน้ำเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จัดเครื่องสูบน้ำขนาดสามสิบนิ้ว
อา
จัดเตรียมไว้ให้เนี่ยหกเครื่องแต่เบื้องต้นเนี่ยนำร่องไปก่อนแล้วสี่เครื่องตอนนี้อยู่ที่สถานีสูบน้ำพระโขนงแล้วเดี๋ยวตอนตอนช่วงบ่ายบ่ายสามวันนี้นะก็จะ
ค่ะ อืม อืม
เตรียมติดตั้งทันทีเลยส่วนอีกเครื่องหนึ่งรอหน่อยอีกเครื่องจะส่งไปวันที่
ค่ะ
สิบเก้า สิบเก้ากันยายนนะครับและอีกเครื่องหนึ่งก็ตอนนี้ติดตั้งอยู่ที่ศรีนครินทร์บางนาแล้วเดี๋ยวจะเดินเดินเครื่องในวันพรุ่งนี้
ค่ะ ค่ะ อื มอืมอืม
อันนี้ทั้งหกเครื่องก็มาจากทุกสำนักงานในภูมิภาคของกระทรวงทรัพย์นะครับ
ของกระทรวงทรัพย์ อืม โอ้โฮช่วยกันทุกช่วยกันทุกมือ
สามสิบนิ้วนี่ใหญ่มากนะคุณวราวุฒิบอกกำลังสูงมากสามารถอาจจะทำให้ให้ให้น้ำน้ำน้ำลดได้
ค่ะ อืมอืม
แต่ว่ายังไงก็ตามจะส่งเครื่องสูบไปแล้วเนี่ยมันก็ต้องหารือกับผู้ว่ากทมหน่อยว่ามันจะ จะจะจะพร่องน้ำได้มากน้อยขนาดไหนครับเพราะว่ามันมีเรื่องของน้ำทะเลหนุนด้วยเพราะถ้าเกิดน้ำทะเลหนุนศักยภาพในการผลักดันน้ำก็ก็จะลำบาก
อา นั่นน่ะสิค่ะ อืม
นี่ก็คือประเด็นหลักที่พูดคุยกัน
ค่ะ
ส่วนวาระครม.ที่น่าจับตาวันนี้ถือว่าเป็นเป็นเรื่องเรื่องสำคัญเลยก็คือเรื่องของกระทรวงแรงงานที่สัปดาห์ที่แล้วเรามีเว้นวรรคไว้นะเพราะว่าทาง
ใช่ๆค่ะ
รัฐมนตรีไปติดภารกิจที่ฟินแลนด์วันนี้ก็มานะเห็นท่านท่านท่านสุชาติเข้ามาแล้วแต่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรแต่ก็คาดว่าจะมีวาระเรื่องของการขึ้นค่าแรงเพราะยังไงก็ตามมันมันจะต้องพิจารณาทำค่าแรงขั้นต่ำก็น่าจะ
อืม ค่ะ ขึ้นค่าแรงอืม ค่ะค่ะ
เพราะว่ามันจะต้องบังคับใช้ในวันที่หนึ่งตุลานะครับถ้าอาจอาจจะเคาะวันนี้
อืม
หรือติดตามว่าที่ไหนบ้าง
ค่ะ
ที่ไหนบ้างแล้วก็
เออ
เท่าไหร่เท่าไหร่บ้างแต่มีเรื่องนึงก็เรื่องของค่าไฟครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เมื่อวานนี้ทางคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์เชารองนายกและก็รปวพลังงานก็มีเรื่องมีเปิดเผยมาเรื่องนี้เรื่องการลดภาระประชาชนจากเรื่องค่าไฟเนี่ยเพราะว่าวันนี้กระทรวงมหาดไทยก็จะนำเสนอมาตรการช่วยเหลือค่าไฟช่วงเดือนกันยาถึงธันวาคม
อืม ค่ะ ค่ะ
สำหรับกลุ่มเปราะบางก็จะมีเป็นวงเงิน แปดพัน ล้านบาทเดี๋ยวจะเข้าครม.วันนี้โดยจะใช้งบกลางสำรองจ่ายนะครับ
อืม อืม ค่ะ
อ่าอันนี้ก็คือวาระหลักๆส่วนที่น่าจับตา
โอ้อันนี้ก็เป็นวาระที่ต้องตาม
จับตาที่สุดก็คือพรุ่งนี้ สิบสี่ กันยายนที่ทางศาลรัฐธรรมนูญมี
ค่ะ
มีนัดหารือซึ่งซึ่งเป็นประชุมวงรอบจับตาเขาอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ จะในเอาเรื่องของวาระดำรงตำแหน่ง แปด ปีของนายกรัฐมนตรีมาพิจารณาแล้ว
อื มอืม
จะมีคำวินิจฉัยให้เลยที่นี้หรือเปล่า อันนี้คือ
อืม
คือคือต้องลุ้นกันที่จะมีประชุมแน่แต่จะยัดเข้าวาระแล้วจะพิจารณาและจะวินิจฉัยเลยหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พรุ่งนี้ต้องติดตามผมไม่ทราบว่าเรื่องนี้อาจจะไม่ได้เอามาเข้ามาหารือในครม.อะไรนะครับ
โอ้โฮ ค่ะ
เพราะเมื่อเช้าที่ทางทางทางท่านท่านรองนายกวิษณุเครืองามนะครับ ก็ไม่ได้พูดเรื่องนี้ในฐานะที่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 ดูแลเรื่องกฎหมายด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
ในกระบวนการของรัฐบาลถือว่าเสร็จสิ้นละเรื่องของ ของเอกสารคำชี้แจงอะไรที่สุนาก็ส่งไปละและทางสภาเรื่องของบันทึกการประชุมแล้วก็ส่งไปละ
อืม อืม ค่ะ ส่งไปหมดแล้วนะคะอืม
ที่เหลือก็ต้องไปรอคำวินิจฉัยจากศาล
ค่ะ
ครับนี่ก็คือ
อ่ะก็ พวกเราก็ต้องรอเหมือนกัน
ภาพโดยรวมของครม.วันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ คุณจอมคะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ